เปิดคลิปไม่ต้องเล่นเลย วันนี้พักไม่พอไหมพี่ฮะ
ฮะ
พักไม่พอไหมวันเนี้ย
เออ
เยี่ยวก็ม่วงง่วงได้ไง
อืม ชอบว่ะ ชอบว่ะแสง
ชอบอะไรอ่ะ ผมไม่ชอบ
ชอบแสง
ผมไม่ชอบผมไม่ชอบ
นะ
ผมไม่ชอบ
นั่นเถอะ
อืมสายเหลืองก็ดี
ฮัลโหลแกมีคนชอบเราอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลแกคนในทีมชอบเรา
<laughs> โคตรเหี้ย
<laughs>
เฮ้ยเตงปิดประตูด้วยยุงเข้า
พี่รู้ยังไงยุงเข้า
พี่ก็ไล่มันออกดิ
อ้าว
ระหว่างมุ้งยุงกับมุ้งเสือพี่เลือกมุ้งไหน
มุ้งเสือ
<laughs> พี่ก็เข้ามุ้งทำไมอ่ะ <laughs> พี่อยู่นอกมุ้งเลย จริงอ่ะ
มันไม่มีไม่มีมุ้งอะดิ
<laughs>
ไม่มีก็ซื้อดิพี่ยากอะไร
มันเข้ามันเข้ามาเนี่ยเตงตอมแข็งก็อยู่เนี่ย
ที่มีเศษเงินหลังตู้เย็นอยู่
แต่เงินอะไรวะ
ไอ้สตีน
ไม่มี
ไม่ใช่ภาษีประชาชน
ไอ้บอสกูอัดคลิป
เอาเหรอ
<laughs>
เออ
ไอ้สัตว์ <laughs> พูดไปเรื่อย
รู้จักวันก็เล่เดชิโม่ป่ะ
<laughs> รุ่นที่สิบอะไร
รู้สึก
วันก็เล่เดชิโม่
กันรถที่สิบไหมอะ
ก็ รุ่นที่หนึ่งแล้วรุ่นที่หนึ่งอะ
พรุ่งนี้แล้วสินะ
รุ่นที่หนึ่งอะ
พรุ่งนี้แล้วพี่
วันเกิดเขาอะเหรอ
พรุ่งนี้อะไร
วันเกิดเขาไงพี่
ทำไมผมต้องจำวะ
พี่ลืมได้ไง
ผมอัดคลิปพี่
ชิบหายแล้ว
พี่ต้องจำนะรู้เปล่าความสำคัญ
จำได้จำได้ไม่เป็นไรพูดเล่นแหม
พี่จำวันเกิดเมียพี่ได้ป่ะพี่จำวันเกิดเมียพี่ได้ป่ะ
ไม่ได้วะ
<laughs> พี่เมียพี่ชื่ออะไรนะ
ลืมแล้วว่าหลายคนเลย
อ๋อ
ไหน
อัดคลิปอัดคลิป
เอออ่ะกูเล่นให้เลยเนี่ยกูเล่นเลยเนี่ยเอาจริง
อัดคลิปอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ <laughs> มีเสียงด้วย
เฮ้ยใครวะใครวะ
<laughs> ลั่นไอ้บอสลั่นไอ้บอสลั่นเดี๋ยวผมอ่ะ
ไปบอกบอกก็รู้ดิ
ไอ้บอสไอ้บอสถึงกันลั่นอ่ะ
ไอ้บอสไอ้บอสมันปืนมันลั่นเชื่อผมป่ะพี่
เดี๋ยว
ใส่ร้ายกันจังวะ
กูไม่ใส่ร้าย
นี่มันคือความจริงเปล่าวะ
<laughs>
ฮัลโหล
กูไม่เคย กูไม่เคยใส่ร้ายหรอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่มันโพชิงกิจริงไหมเนี่ย
เนี่ยมีตัว
อะไรวะ
โพชิงกิจริงไหมเนี่ยฮัลโหล
ปลอม
กูไม่มีกระสุนปืนเลยไม่มีปืน
ไม่ได้ยินเสียงพัดลมกันบ้างเหรอ
ไม่ได้ยินอะ
ไม่ได้ยิน
โอ้สงสารนั่งไกลขนาดนี้ว่าเลเซอร์เขาดีจริงเลย
เซเลอร์อะเซเลอร์มูน
เออนั่นแหละ ที่มันใช้แหวนจุดไฟได้อะ
ฮะ ใช่เรื่องเดียวกันไหมเนี่ย
ฮะ
มึงพูดอะไร
ไม่ใช่เหรอ
มึงไหวปะเนี่ยเพื่อน ไม่ไหวอย่าฝืนนะ
นั่นสิ
มึงฝืนอยู่อ่ะเหมือนมึงฝืนนะเพื่อน
<laughs>
ไม่ฝืน
ไม่ไหวอย่าฝืนเพื่อน
เราเล่นเราเล่นอะไรกันอยู่วะ
ใช่นี่เราเล่นเกมแล้วนี่เราเล่นเกมอยู่ใช่ไหม หรือเราทำอะไรอยู่
ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้ว่ะ
ไอสัตว์เอ้ยง่วงก็ไปนอนไป
บอสยังง่วงเลย
ง่วงก็ไปนอนไป
มึงมีง่วงกับกู
ไอสัตว์สองหาวนะ
สี่แล้ว
นี่โปชิงกีจริงป่ะนะ
ไม่เงียบชิบหายมันไปลงแคมป์กันหมดนะพี่
เออ น่าจะใช่ว่ะ ก็ดีเมืองนี้เป็นของเรา
พี่ด้วยไงพี่ซื้อไปอ่ะ
นั่นน่ะดิ
อืมคุยกับ จี เอ็ม ไปแล้ว
อืม จี เอ็ม ชื่ออะไร
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยพี่บอกคุยไว้แล้ว ขี้ตู่อ่ะ
อืมพี่ไม่ใช่โตแต่ลุงโตนะ
นี่
อืม
ผมรักลุงนะ
แต่กูเกลียดว่ะ
เอออัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
ออกไป
ไล่ก็ไม่ไปหน้าด้านเหมือนประยุทธ์เลย
โอ้
ไอ้สัตว์
ก็นั่นประยุทธ์ ก็นั่นประยุทธ์
ผมไม่หารผมไม่เกี่ยว
ประยุทธ์จันจันโอช่วย
เนี่ยใกล้ไอ้แสงอาทิตย์นี้ลงเฟซจบเลย
มัส กลัวลงแน่เพื่อน
ก็ใช่อะนี่
กลัวลงแน่ แล้วผมก็บอกแล้วว่าผมไม่เกี่ยว
บอกเลย
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เกี่ยวกับเราแล้วเป็นเลยเป็นชื่อในเกมเอาหนีเลย
ผมไม่เกี่ยวนะ เอ้ยไอ้บอส
บอก
กูเจอ พี่ปั๊บเขาสองคิวแล้วว่ะ
อ้าวใช่พี่สองคิวแล้วทำไมวะ
เอาเอาไงเดียวเอาไงเดียว
เรามันศูนย์
กูมีไฟอยู่หนึ่งอัน
มีระเบิดไฟอยู่เพื่อน
เฮ้ย
มีเหมือนกัน
เฮ้ยกูก็มี
สองอันจะสู้
ปากันคนละขวดไหมล่ะ
สองอันหรือจะสู้หนึ่งอันนะพี่ หนึ่งอันหรือสู้สองอันดิเออ
พี่มั่นใจว่าพี่จะทันพวกผมอะ
แกมันช้าไปนะป๊อป
แต่ว่าล่ะว่าพี่ทัน
นายมันช้าไปนะป๊อป
ไม่วะ
ผมว่ามีสองอัน พี่มีแค่คนเดียวแถมมีกี่อันเอง หืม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 
ไม่ต้องมาได้แค่กูไม่ต้องมาเดินแค่กูฮัลโหล
พี่ปั๊บอย่ากลัวไปฉันไปเลยแค่ชุดผมก็เท่แล้ว
เราเล่นกัน
ผมว่าหล่อเท่หล่อเท่
เราเล่นกันดีๆ อ๋อเหรอ
เล่นกันดีๆไม่ใช่แสนนะสิ
อืม สตาร์เฮอะ
ไปไกลกันจังวะ
ในเมื่อมันจริงจังไม่ได้
โอ้ก็เกิดเจอคนตายคนเดียวนะเนี่ย
ในเมื่อมันจริงจังไม่ได้ก็เล่นแม่งเคี้ยๆไปเลย
ดี
พี่แมวยา
ไม่เอาเหอะเต็มแล้วอ่ะ
มีก็มาแบ่งดิเอา
ของค้าของขายแง่ให้ฟรีๆได้ยังไงวะ
เพ้อเจ้อกันไปใหญ่
เอาที่ภาษีประชาชนยังแบ่งให้คนอื่นได้เลย
เพ้อเจ้อกันไปใหญ่ กูไม่เกี่ยวไอ้สัตว์
กูกูก็เริ่มไม่อยากเกี่ยวแล้ววะ
พี่เต็มเต็มพี่คนเปิดประเด็นเลยอะ อุตส่าห์เห็นนะนั่นน่ะ
ปล่อยให้พี่ปั๊บตายเดี๋ยวเชื่อดิอย่าอยู่เลยพี่ปั๊บ
อืม
หนึ่งเดินวนสอนตัดสินใจ
ทำไม รัก รักพี่เออรักกันรักกันเนาะ รักกันดีกว่า
รักกันไว้เถิดเอาระเบิดขว้างหน้ากัน
บอสมึงต้องการอะไรจากกู
ไม่ได้ปา
<laughs>
มั่วแล้ว
ไม่ได้ปาแต่มึงโยน
แสนเอง แสนเอง
ไม่ได้โยนมีที่ไหนล่ะ
มึงเฟี้ยงมา
ไอ้บอสมันทำตัวงี้วะ นิสัยไม่
แต่กูว่ามึงแน่เลย
เฮ้ย ทำไมพี่โทษผมอย่างเงี้ย
เออไม่พี่เป็นคนอย่างเนี้ย
พี่ใจร้ายพี่ผมงอนพี่ละไม่ต้องมาง้อนะ
ไอ้บอสเดี๋ยวไอ้บอสมือมึงถืออะไรอยู่ไอ้บอส
ไอพี่ ไม่ได้ถือ
มือ มือมึงถืออะไรอยู่
ระเบิดควัน
กูไม่เชื่อมึงหรอก
เอาถือปืนอยู่เนี่ยอ่ะ
บอส
อะไรของพี่เนี่ยเออเป็นอะไร
ระเบิดระเบิด
มึงจะขึ้นไปชั้นบนทำไม
ระเบิดควันมีปลายปลายสีฟ้าฟ้าได้ป่ะเอ้ยมินิว่ะ เอาดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูมี เอ เค แล้วอ่ะ
ต้องใช้อะแสน
อื้อหือ มันห้ามใจไม่อยู่จริงๆเลย
น้าแสนตรงนี้มี พยาบาล
I got supplies.
ผมชอบนักศึกษาพี่ผมไม่ชอบพยาบาล
<laughs> ขำเบาๆพอบอส
โน้สิ
กูขำเบาๆพอไอ้เหี้ยขำแรงไม่ได้ไอ้เหี้ย
มินิ มินิสิบสี่ป่ะ
มินิปั๊บอะไร
ใช่มินิปั๊บนะฮะ
เดี๋ยวก็ไม่อยู่โลกวะตอนนี้
ทำไมวะบอส ได้ข่าวว่าโพสต์
โดนเมียจัดการนะ
ได้ข่าวว่าโพสต์โพสต์โพสต์อะไรได้เปื่อยไหมอ่ะ ฮะ ว่าได้ข่าได้ข่าวว่าอะไรนะ อะไรอา
ว่าซ่อนโพสแน่เลย
อาอาหารตาอาหารตาเออ
เห็นรอดอยู่เนี่ย
ก็ว่านะก็กูว่างั้นแหละเพื่อน
มึงไปดูใหม่
ว่าซ่อนโพสแน่เลยรอดอยู่เนี่ย
มึงมึง มึงไปดูใหม่ มึงไปดูเมนล่าสุดใครมาเม้นมึงไปดูใหม่
ผมรู้จักแฟนพี่ผมรู้จัก พี่เป็นใครอ่ะ
อ่ะ
พี่ปั๊บแฟนเจมีกี่คนนะ
ไม่รู้ดิกูเห็นวันนั้นก็มีควงไปสองอ่ะ
อืม
สองคน
อืมพูดเป็น
เออเชื่อดิคนอย่างนี้รักคนเดียวไม่เป็นหรอก
พูดเป็นเล่น
รักทีละ อืมผมเอาเรื่องผมเอาเรื่องเล่นมาพูดจริงอยู่แล้ว งงไง
ก็นั่นมันคือเรื่องเล่นไง
ก็ใช่ไง ก็อย่าอย่าอย่าเลย
เออ
ก็เล่นเล่นมาพูดจริง
เออก็เรื่องเล่นมาพูดจริง เดี๋ยวเรื่องจริงมาพูดเล่นนะ ว่าน่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเดี๋ยวไหมวัด เราเรื่อง
อืมเรื่อง
เราเรื่องจริงมาพูดเล่นหน่อย
เรื่องอะไร อุ้ยตกเลย
นี่
อะไรครับ
แค่ แค่นี้ทำเป็นข่าวอ่อนเถอะ พี่ปั๊บเขาไม่กลัวเมียหรอกบอสมึงเชื่อกูเลย
เจ๊ไม่กลัวเจ๊ยกมือไหว้เลย
เขามีมือมีตีนนะนะ
มือไหว้อะ
มือก็ มือมือไหว้ตีนวิ่งอะ
<laughs> ไอ้ หี้ย
ไอ้พวกจินจิจริงปะวะ
ไอ้เหี้ยมันเงียบเกินอ่ะ
มันมันมันเงียบจริง
มันเงียบเกินไปอ่ะ
ของก็ไม่มีเลยอย่างเกลือ
แต่กูก็ แต่กูก็สามคิวแล้วอ่ะ
เจ็ดเคเฮ้ยเบื่อคนขี้อวด
คิวกับบอทอ่ะ
เบื่อเบื่อคนขี้อวดว่ะเฮ้ยบอส บอส
หาระเบิดก่อนเพื่อน
เฮ้ยกูมีอยู่ก้อนหนึ่งเอาวะ กูมีไฟด้วย
เอ้ยมีเหมือนกันเจอแล้ว
มึงเอาให้น็อกเดี๋ยวกูเผาเลยนะโอเคป่ะ
เดี๋ยวเอาวาถังน้ำมันไปวางไว้ใกล้ๆแล้วก็ยิงปืนยิงใส่
เออเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเอาให้น็อกนะเดี๋ยวกูเผาให้
โอเค
โอเค ดีลนะดีลนะ พี่ปั๊บไม่ได้ยินผมใช่ไหมผมกระซิบอยู่
อ๋อไม่ได้ยิน
โอเคโอเค พี่ปั๊บหนีไปไหน
ไอ้บอส มึงนี่ไวมึงนี่เอาจริงนะมึงอ่ะ ไอ้บอสไอ้เหี้ย
ผมถือปืนมา
มึงไม่ต้องตามกูมา
พี่อะไรเนี่ย
อ๋อเหรอ
ผมถือปืนมาอะไรของพี่เนี่ย
สัตว์ กูร้อน กูร้อนตัวเองเหรอ โอ้ตากูฝ้าฟาง
เก็บปืนแล้วก็วิ่งจบไหมเนี่ย จะได้วิ่งเร็ว
ตา
อะไรวะอะไรเฮ้ยมีตัวมีตัว
ตาฟ้าฟ้า
ๆเฮ้ย
มีตัวมีตัว
อยู่ขวามือเราเนี่ยอยู่ขวามือเราไหมเหรอ
มีตัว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  บ้านนู้นบ้านนู้น
Marked a location.
ผมไม่เชื่อพี่หรอก
เห็น
ผมต้องเห็นกับตา
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
ปัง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  ที่บ้านนี้มี
Marked a location.
บอสบอสอย่าพึ่งบอสเฮ้ย
Watch out!
บอกแล้วอย่าพึ่งมีตัว
ผมช่วยพี่ให้พี่หลบนะ ผมช่วยพี่นะเมื่อกี้ ขอบคุณเลย
โอ้ยดีเป็นม้าเลยปืน
ไปไหนแล้วอ่ะ
ว้าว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 
ดูพังละ
โอ้ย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 
โอ้โหตรงรถรถมีนี่หว่า จบแล้วน็อกแล้วเฮ้ยข้างหลังมีแสง ข้างหลังมีทิศละสามสามสามห้า
สามสาม ห้า
Watch out!
นั่นแหละ
ตายตาย
ตายแล้ว
เฮ้ยกูยังชุ
น็อกแล้ว
ยังเติมเลือดไม่เสร็จยังเติมเลือดไม่เสร็จยังเติมเลือดไม่เสร็จ
ตายแล้ว แต่ยาก็ไม่มีโอ้โหจะเล่นเลย
พี่เก็บไปอยู่พี่เก็บมาอยู่
เฮ้ยมันปาระเบิด
แล้วยามันไปไหนหมดอ่ะเอาใครปา ยังมีคนอีกเหรอ
แสนแสนแสน
โอ้ โอ้ย
ตายเหมือนกัน
แสนมันตัวเดียวเองอะ
<laughs> พี่มาหวังอะไรกับผมผมยิง
ยิ่งช่วงหมดเตียวน่ะ
ผมมีแค่ เอ เค แล้วผม <laughs> ยิงเป้าเหินขึ้นข้างบนนะ ผมพยายามลากมันลงมาแล้วผมพยายามลากมันลง
โอ้โห
โอ
ไม่ได้ยิงใครสอ้ง
แล้วแต่
ย
ตาเนี่ย
ผมพยายามลากมันลงแต่มันเหินนะปัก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  ปืนแม่งดีเป็นม้าอะไรอย่างเงี้ย ไงรักลุงตู่วะล่ะ